Cool. Let's go.
ด่านนี้ต้องเล่นjettนะจริง
One enemy remaining.
เฮ้ยต่อเนื่องต่อเนื่อง เฮ้ย
No charges left.
สแก
Give me those back. Got him.
ศพที่ เพิ่งตายด้วย
เอเยอะเอเยอะมากเลย
Spike down A.
ว่ะชุลมุนมากประตูนั้นเปิดที เจอเป็นพัน
One enemy remaining.
เก็บห้าโอ้
หลบประตู
เฮ้ยโอ้โหศึกแห่งมีด
ตัวไอ้เอ้ยมันพา
Get out of my way.
พังแล้วกู
ตรงไหนวะ
วางบอลมาไป
<laughs>
ที่สองสามสามตัวสามตัวสามตัว
ไอ้ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
พังมัน
ไอ้เหี้ยมึงโดนสเปกเตอร์ยิงทะลุอะโคตรสมเพชเลย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่นี่
สมเพช
One enemy remaining.
อยู่ตรงกล้องอะ
เพื่อขึ้นที่หนึ่ง
แน่ไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย
จาก100 เมตรเหรอ
Defenders win. On B.
ได้
Pathetic.
ขอโทษจริงเหรอยกไม่ได้
โอ้เมนมันเดินตามกูมันไม่อยู่คนละมุมกันหรอ เออไปทางนั้นแหละ
ป่ามันไม่มากับปืน
ฝั่งนั้นบาย
ไอสัตว์เนี่ย เห็นว่ามึงอยู่ฝั่ง
สี่ตัว เพราะว่าซื้อ
One enemy remaining.
เพราะว่าซื้อ
I have the spike. Last player standing.
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่ไปละ
10 seconds left.
เราไม่ได้ถือปืนมานะ
เอาดิ อ๋อ ถ้ามีมาเชลอยู่
เกินไหม
Out of charges.
ตัวหนึ่ง
ตั้ง
วอทำไมวะ
ไม่มันน่ะเล่นง่ายกูเหนื่อย
วิ่งแต่ตรงกลางเลย
ไอ้ไม้ช่วยกูด้วยไม้ไอ้สัตว์
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงเนี่ย
ใส่กูไอ้เหี้ยเพราะว่าเมื่อกี้แตะลงมามันแบบ ไม่กล้าพีออกไป
ว่ามันจะแอบอยู่ใต้นั้นต่อ
ใจเย็นใจเย็น
กูงงอ่ะมึงตะโลกูทำไมไม่เข้าใจ
ตัวคอนฟิวมึงเนี่ยเศษ
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้นู่นกี่คน120พี่ชาย
เมื่อไหร่
โอ้อะ โอเมนวาร์ปแต่มึงก็ขยันตัวตัวเองเนาะ
Spike down B.
ไปทาง drop ทาง drop มา
บีบี
One enemy remaining.
โอ้ยมาอยู่กู
เอามือปิดไม่ทัน
เนี่ย
น่าเกลียดจัด ข้างบนนะบนไหนอันนี้
ไปหาโนวาจากไหนอะ
Spike down B.
ดาวเซเรส
ไปถึงเซเรียสด้วยเหรอ
ยา คือฉันได้โบปินมาครบแล้วอะแต่ว่า
One enemy remaining.
ของครับไม่พอ
มันเลิศนะ
ชัวร์ปะเนี่ย
มัวปะเนี่ย นั่นเด็
ไอ้เหี้ยมั่วไอ้สัตว์
ให้ดูจอมันด้วย
ให้แม่งไปได้
ไปดูนะฮะ ไม่มี
มั่วเหี้ย เสกเข้ามายิงเสร็จรอเหี้ยอะไรเสร็จ
ตัวละครแล้วปะ
ฮะ
เป็นกรรมโดนสแนปหัวแตกเลย
โอ้โห
โยน
ดูทางอ้อม
ช่วยกัน
Spike planted.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอเค ไม่เหลือกี่ตัวเนี่ย
อยู่ในร่องซ้าย สวย เสร็จเข้า
Cutting their vision. Spike down B. Cutting their vision.
หมดเลย
reyna ชอบอ้อม
One enemy remaining.
เฮ้ยมันโหนมันโหน
โห ทันปะเฮ้ยมันโหนกลับ
มันโหนเล่นอยู่ เขียว
<laughs> มันโหนเล่น
จากตรงกลาง ดูกำลังไปเติมนะฮะ
แต่ถ้าเกิดในใจ
One enemy remaining. Last player standing.
มันจะด้านหลังปะ
Our spike's down.
เนี่ย
Spike down. Attacker spawn.
ระวังด้านหลังนะ
Cutting their vision.
พอเท่าไหร่แล้ว
เอ็มตาย
ไม่น่ารอดหรอพี่
สองรูอะพี่หางตรงกลาง
ให้มึงเนี่ย เดี๋ยวพี่ยิง reyna ให้ก่อน
สไปดรอปนะ
One enemy remaining.
สวยมาก
โอเมนอยู่ตรง
ระเบิดอยู่นู่นน่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
พี่ไหนพี่ช้างพี่ช้างอย่าตาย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 ขออ้อมหลังอ้อมหลังสัญญาสัญญา
หายไปไหนแล้ววะ
30 seconds left.
ด้วย
You should run.
ระวังนอนในไซต์นะ
Spike down B.
เชือกตัวหนึ่ง ขึ้นไปตัวหนึ่ง
จะฮิวให้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ในไซส์อ่ะ
ในไซส์และเจ็ด
ในไซส์มี
สองตัวเลย
One enemy
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลยข้างบนกันข้างบน
Spike down B.
เอาเอาเว้ย
โอ้โห
Last player standing.
ยังอยู่ยังอยู่
30 seconds left.
ยิงไป20
โอ้
มีออฟมีออฟ
แม่งมาถูกทางอีก
โอ้หัวแตก <laughs> ตายแน่มึงไอสัตว์
จะเข้าไหนอ่ะ
พี่จะว่าอีกนะ
เข้าเอเหรอ
แล้วแต่อยากเล่นอะไรก็เล่น
แล้วแต่ที่แปลว่าอยู่ถึงเอแล้ว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอด
มันวิ่งอยู่ตรงกลางเต็มเลย
ไม่เสียงอะไรเลย
อยู่นี่ reyna อยู่ A นะ
กูถามจริง
ผมไม่ได้แกล้งนะครับ
ตรงรูกลาง
ปิดหน่อยปิดหน่อยนะ ไอเวนเอ้ย
Spike down.
มีอีกตัว มี Jett
นี่ตรงนี้โซว่าเอ้ยไม่ใช่เยรู้อยู่นี่
ไม่เป็นตัวเด็ก
เยรู้อยู่นี่
สองตัวเลยสองตีน เฮ้ย มันพีคถูกทางอยู่แล้ว
อุ้ยกูตกใจกล้องมึง
One enemy remaining.
อยู่ในนั้นอะ
แล้วจังหวะนี้เราก็วิ่งมาบี
โอ้ยโดนเจออีกแล้ว
เดี๋ยวพี่เคลียร์ โอ้โหเหม่อเหม่อเหม่อกำลังเหม่อเลย
ควายโหนนะควายโหนระวังโหนกลับ
เหม่อแล้วพวกมึงอ่ะ
เออ
ดันตรงกลางเลยดีกว่า
ทำไมมองไม่ได้วะทำไมมองไม่ได้อะเอ้ยระเบิดระเบิด
มาดิมาดิ
ทำไมวางไม่ได้วะทำไมวางไม่ได้วะ รอสักแป๊บนึง รอทำเสียงรอทำนู่นรอทำนี่ระวังมันปาดด้วยค่ะ
อุ้ย อุ้ยมันไม่โดนกูได้ไงวะเนี่ย
โดนกูเฉยเลย
อ้าวเหรอ
เข้ามา
เอาออฟนะฮะ
โอ้ยเฮียไม่โดน
เข้าก็ได้ไม่ต้อง ไอ้ช้างไปอ๋อ
หนึ่งพี่โดนสแกนพี่ไปไม่ได้แล้ว
อุ้ยมึงอันติกูมันคุมเอมิดเลยอะตรงเนี้ย
ยังไง
แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเอ มันอยู่ข้างนอกเอ
ในไซส์อะนะ
ไม่คือมันแบบว่า
ไซส์เลย
ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะแบบอย่างนี้เลยอะ
เราตันข้างนอกเหรอ อ๋อเราก็
พ่อ
ใน
พี่ช้างตาย
บีหลายตัวบีหลายตัว สามตัวทางนั้น
ตัวอยู่กับพี่สองตัว
โอ้ย
Last player standing. Spike planted.
อะไรวะน่ะ
เนี่ยนะ
อืม
เจอละเจอละ
พี่ช้างซูป
Still in sight.
อีกแล้วเหรอ
Don't resist
สักหน่อยแล้ว
เอาซื้อไม่ทันแหละ สวยสวยมาก
เลสมีเลส ใกล้ๆอ่ะ
ถ้าเดินก็ไปเลย
เอ้ยอันนี้คือเปิดปิดหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยดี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 ละ
ปิด
ปิดเพื่อนตัวเอง
ไม่ไปเปิด ปิดหน้าอยู่นะเฮ้ย
เออไวเปอร์ดูโกงดีว่ะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ไวเปอร์ไปที่วอยไง อ่าฮะ
ตาย
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่
รูนี้รูนี้ อ้าวมันรอตัดอยู่แน่เลย
เฮ้ย โอ้โหแม่งสุดยอดจังวะ
ไอ้
เรียบร้อย
ยกได้
บนหัวเรานะ
ไปหา
ไปแล้วโอเค
กันไปหาไม้
เฮ้ยหลัง
หลัง
ไม่คิวหรอ
แป๊บนึง2 นาที2 นาที3 นาทีเออ
กดดัน
เอ๊ะกดดันฉัน
แล้วเราทำให้3 นาทีไหมจริงๆเรา
ชนะแน่เลยว่ะเรื่องนี้
เออตายเลยอุ้ยทำไมสมองวันนี้แย่จังวะ
มีระเบิดไหมมีระเบิด
ลืม
เอ็มระวังกูวาง เฮ้ยขอวางได้ปะ จะไปกินไม้ลกสัตว์
One enemy remaining.
โลกเลย
เฮ้ยหมูนี้อร่อยมาก
อร่อยจริง
เออเดี๋ยวกูไป
ไปไหม
Last player standing. One enemy remaining.
เอเมน
เอาที่ไม้ตาย
เย่
3 นาที